สวัสดีครับผมสวัสดีกันวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุนายนนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวสตาร์นะครับส่งท้ายนะครับลาวสตาร์จะลงแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ ถามว่าทำไมก็บอกเหตุผลไปเยอะเลยเนาะวันธรรมดาหุ้นเยอะครับวันธรรมดาหุ้นเยอะมาก ก็เลยไม่ลงลาวสตาร์และไม่ชอบการออกผลของลาวสตาร์ลาวสตาร์มันชอบเลื่อนนู่นเลื่อนนี่ผมไม่ชอบ โอเคครับลาวสตาร์ส่งท้ายนะครับก็เจอกันทีวันเสาร์หน้าเนาะก็เมื่อวานนี้ก็ตัวเด่นเด้งบนล่างนะครับเจาะ6556นะครับ ก็เมื่อวานเจาะ56ตรงๆเนาะก็ ดูต่อครับวันนี้ครับวันนี้วันที่6เดือน6วันนี้66วันนี้ทั้ง Lazada ทั้ง Shopee มีช้อปปิ้งอะไรไม่รู้ผมดูอยู่เห็นโฆษณาขึ้นเต็มเลย <laughs> เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวก็ต้องเกี่ยวเนาะไม่มีอะไรจะพูดอะ <laughs> ลาวสตาร์วันนี้เด่น3รอง2ครับชอบ3มากก็2เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ จอครับ13 23 63 12 62แล้วก็16ครับระวัง16ไอ้ที่6อะระวังกระดกเป็น9นะครับระวังหน่อยเนาะ ติด19ไปครับ10 10แต้มย้อนกลับมาอีกโอเคครับ100มัด2เข้าไปครับเนาะถ้าท่านไม่ชอบ3ท่านลอง2ลอง2ก็ได้นะครับก็พอดี ไอ้ที่เดินมามัน3มันเดินดีกว่ารอบนึงไงผมก็เลยเลือก3นะครับประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ ใครตามแล้วก็ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับพิจารณาดีๆก่อนที่จะตามเนาะแล้วเจอกันอีกทีวัน เสาร์อาทิตย์หน้าครับด้วยความกรุณานะครับอย่ากดข้ามโฆษณาครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆครับผมสวัสดีครับ